เอาแล้วนะครับก็สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะครับผมก็วันนี้ มาอยู่กันอยู่กันในเกมที่เป็นกระแสดังมากๆครับในช่วงนี้นั่นคือเกม Pokemon Go นั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ เล่นมาได้สักพักแล้วล่ะ นานแล้วนะ <laughs> เล่นได้ตอนนี้ก็เปิดมากี่วันแล้วประมาณ สามสี่ วันฮะเพราะว่าเปิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมรู้สึกจะเปิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนนี้ผมก็เลเวลสิบเจ็ดแล้วอ่ะวันนี้ก็จะมาพูดถึงระบบคร่าวๆของเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่เล่นในมือถือนะครับนี่ครับเกมเล่นในมือถือนี่นะครับผมก็ sync กับตัวคอมนะฮะจะได้ทุกคนจะได้เห็นกันว่าเออตัวเกมเป็นยังไง คือไม่คิดว่าจะจะเจออีวีอยู่ตรงข้างหน้าเลยอ่ะเดี๋ยวผมค่อยจับละกันอ่ะก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าเกมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูก่อนนะอ่ะสามารถกดโหลดได้ที่ตัว Play Store เลยนะครับผมทั้ง Play Store หรือว่า App Store ใช่ไหมถ้าเป็น เอ่อ Google เอ้ยไม่ใช่ Google Android กับ iOS นะครับก็ประมาณนี้ นะจ๊ะเล่นฟรีๆ ตอนนี้ผมก็อยู่แถวๆบ้านผมเองฮะซึ่งบอกเลยว่า PokéStop เนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะสำหรับใครที่เล่นก็จะรู้ว่า PokéStop คืออะไร PokéStop นะฮะนั่นก็คือจุดจุดนี้ฮะ เอากดไม่โดน เป็นจุดที่เอ่อเรียกว่าเอาไว้เก็บพวกโปเกบอลฟรีๆยาฟรีๆยาชุบชีวิตอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าไข่ด้วยอ่าซึ่งแถวบ้านเนี่ยจะน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับตัวเอ่อในกรุงเทพอ่ะผมให้ดูครับนี่คือรูปที่ผมไปถ่ายมาตอนที่ผมไปเล่นเข้าไปเล่นในกทมนะครับถือว่าเยอะมากๆแบบ <laughs> โคตรฟูอ่ะแล้วเปรียบเทียบกับบ้านผมอ่ะดูดิ <laughs> มันโคตรน่าสงสารนะฮะ เรียกได้ว่าน่าสงสารมากๆนะก็เรียกว่าระบบคร่าวๆแล้วกันครับอ่ะมีอะไรอีกฮะที่ต้องพูดถึงอ่ะระบบของโปเกมอนอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้จักตอนนี้รู้สึกจะเป็นตัวเจนหนึ่งนะฮะหรือว่าภาคหนึ่ง ใช่ปะภาคหนึ่งนะที่มีก็โปเกมอนจะมีแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัว นะครับ อันนี้ผมก็ได้ค่อนข้างเยอะวิธีการเล่นเกมนี้ก็คือต้องเดินหานะครับต้องเดินหานะครับไม่ใช่ว่าอยู่กับที่แล้วมันจะเกิดนอกจากจะสุ่มเกิดแบบผมเนี่ยฮะเจอข้างหน้าเลยแล้วมีอะไรอีกชอบอ่ะ คร่าวๆคร่าวๆเนาะ แบบชวนทุกคนมาเล่นอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถเติมเงินนะฮะใครจะเป็นเทพทูอะไรอย่างนี้นะครับก็มีราคาบอกกันนะจ๊ะ ก็อุปกรณ์ต่างๆนะฮะเช่นของที่สามารถเพิ่มก็คืออันนี้เป็นน้ำหอมนะฮะเอาไว้เรียกโปเกมอนมาหาเรานะครับ ไข่นะครับเอาไว้คูณ อี เอ็กซ์ พี ที่เราจับได้นะถ้าจับได้ตัวหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ได้หนึ่งร้อยนะครับถ้าเกิดเราใช้ไข่ก็จะก็จะได้สองร้อยจับตัวใหม่จะได้ห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับลงกับจับก็เป็นหกร้อยถ้าเกิดใช้ไข่ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย อี เอ็กซ์ พี ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคูณมากๆหรือว่า Evo ก็ได้นะ Evo รู้สึกได้เท่าไหร่นะห้าร้อยมั้งไม่มั่นใจสองร้อยเออสองร้อย Evo ได้สองร้อย นะครับแล้วก็อันนี้ครับ เรียกว่าซากุระแล้วกันครับเอาไว้ใช้ซากุระแบบพวกตามพื้นที่ต่างๆตามพื้นที่ที่มี PokéStop นะครับแล้วก็อันนี้เป็นที่ฟักไข่นะครับ เป็นเอาไว้ฟักไข่นะครับ สามารถกดซื้อได้แต่ว่าในเกมจะมีให้มาหนึ่งอันนะครับ หลังจากที่เล่นไปเลเวลอะไรเท่าไหร่จำไม่ได้ฮะอันนี้เล่นมาเยอะแล้วค่อนข้างติด <laughs> ติดมากๆเลย ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรนี่ก็เล่นแม่งแต่โปเกมอนเนี่ยแหละ <laughs> นะฮะส่วนระบบทีมครับ ก็มีสามทีมให้เลือกนะฮะมีทีม อะไรบ้างนะ ทีมสีฟ้านะฮะสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับผมก็อยู่ทีมสีแดงนะครับ สำหรับใครที่เลือกทีมไม่ได้ก็มามาแดงกันมาแดงกัน <laughs> บอกเลยว่าสีแดงนี่สีแดงนี่ต้องคลอง <laughs> บอกเลย นะจ๊ะ อ่ะเรามาถึงในส่วนของการจับโปเกมอนกันบ้างดีกว่านะมากดคลิกเข้าไปนะถ้าโปเกมอนเกิดใกล้ๆก็จะขึ้นใน map นะนี่ครับ ซี พี อยู่ที่สามร้อยสามสิบห้าค่อนข้างเยอะผมให้อ่าเบอร์รี่ครับ ไปหนึ่งอันครับ โอเค แล้วใช้ Great Ball นะฮะในการจับ วิธีการจับนะครับก็โยนเข้าไปให้มันโดนนะฮะ แบบนี้ฮะอ่าโดนเอาโดนเฉย <laughs> นึกว่าโยนไม่โดนอ่าแล้วก็จะมีว่าจะโอกาสจะได้อ่านไปแบบนี้ไม่ได้นะฮะ โอเคเราเราให้ผลไม้ต่อเราเป็นเรารู้ว่านายเป็นสัตว์กินผลไม้เยอะนะฮะ รู้สึกมีวิธีหนึ่งที่เพื่อนผมเคยทำเว้ยแม่งหมุนอย่างงี้ <laughs> หมุนอย่างนี้แล้วโยนโป๊ะ <laughs> โดนด้วย <laughs> เรียกได้ว่าเทพซ่าเลยทีเดียว ได้ไหมฮะ เอาได้เฉย <laughs> นี่ก็เป็นหน้าจับโปเกมอนนะครับจริงๆก็สามารถใช้ตัวไม่เป็น วี อาร์ นะสามารถเห็นแบบพื้นที่เลยนะว่าแบบเฮ้ยเราจะจับอะไรแต่ว่าสำหรับผมมันค่อนข้างลำบากนะแต่มันเออถามว่ามันสมจริงไหมมันก็สมจริงอ่ะตอนเราจับได้ก็จะได้เป็นลูกอ่า candy นะเป็นลูกอมนะครับเอามาเอาไว้ อีโว นะครับ ผมก็มีโปเกมอนค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ก็จับมาจับจับปล่อยๆมั้งครับเอาไว้เอาลูกอมมา อีโวกันบ้าง อ่ะแล้วก็มาพูดถึงระบบยิมนะเรียกว่าโจมตียึดยิมยึดพื้นที่ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามโอ้โหบ้านผมนี่แม่ง <laughs> ยิมพันหกเอาอะไรไปสู้สีเหลืองนะฮะ แล้วก็สองพัน สองพันกว่าโอ้โห ซึ่งระบบยิมเนี่ยถามว่ายึดไปทำไม ยึดแล้วเราก็จะได้ เอาได้ยึดพื้นที่ใช่ไหมแล้วเราก็จะสามารถได้อ่ายึดพื้นที่แต่ละพื้นที่เราก็จะได้ตรงนี้จุดนี้ครับจุดขวาบนเนี่ยฮะก็สามารถนำมาแลกเงินในเกมได้นะครับหนึ่งจุดน่าจะได้สิบ สิบ สิบเนี่ยสิบเหรียญปิกาจูเนี่ยนะครับ อ่ะมีอะไรต้องพูดอีกนะเดี๋ยวผมนึกแป๊บ ส่วนใหญ่การจับโปเกมอนเนี่ยคืออย่างที่พูดไปครับต้องเดินนะฮะอันนี้คือผมอยู่บ้านนะสังเกตครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะอันนี้เท่าที่ผมศึกษามาถ้าเกิดใครแบบอยู่ในที่ที่มันไม่มีโปเกสต็อปอะไรอย่างนี้นะครับแนะนำให้ อ่ากดพวก เอ่อ นี่ครับน้ำหอมนะฮะแล้วก็เดินฮะแนะนำให้เดินนะครับอย่าอยู่กับที่นะครับถ้าอยู่กับที่เนี่ยโปเกมอนมันจะเกิดห้านาทีต่อหนึ่งตัวแถวแถวบ้านนะครับแต่ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีโอกาสเจอโปเกมอนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเรายิ่งไปอยู่ตรงโปเกสต็อปเนี่ยแล้วมีคนกดซากุระให้เนี่ยจะยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ก็เรียกว่ามาพูดคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ก็จะบอกเหมือนจะบอกว่าผมก็เล่นเหมือนกันนะคือผมไม่ได้ทำคลิปนะครับเนื่องจากอยากทำคลิปนะแต่ว่าคือผมออกจากบ้านแล้วแบบ เรียกว่าไงอะ ผมมีกล้องใหญ่ไงถ้าผมจะออกจากบ้านเนี่ยผมต้องมีผมต้องถือกล้องใหญ่แล้วผมถ่ายไม่ได้เว้ยมันไม่มีคนไปแล้วมันถ่ายแล้วมันคนเยอะด้วยนะฮะเลยไม่ได้ออกจากบ้านแล้วถ่ายให้ดูกันนะ ก็ถ้าไว้ว่างๆเนี่ยแล้วผมจะถ่ายพวกตอนไปจับโปเกมอนหรือว่าไปเที่ยวไหนอะไรอย่างงี้นะถ้าผมไปเที่ยวพวกต่างจังหวัดหรือที่ไหนอะไรอย่างงี้เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูกันแล้วกันนะฮะก็ โหลดกันมาเล่นได้นะครับโหลดฟรีๆนะไม่ได้เสียตังอะไรนะครับเป็นตอนนี้เป็นกระแสที่ดังแบบปังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงปังปังมากๆโอเคอย่าลืมนะทีมแดงนะฮะ เรามาอยู่ทีมแดงด้วยกันครับ <laughs> ทีมแดงทีมแดง <laughs> ทุกคนต้องอยู่ทีมแดงกับเรานะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวไว้ผมมีทริคอะไรหรือว่าการเพิ่มเลเวลหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวไว้จะมาทำให้ดูกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันจบคลิปนะครับผมแล้วเราจะมาเป็นเทรนเนอร์กันสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ